โอเค ก็วันนี้เรามาแนะนำตัว VS Code กันหรือ Visual Studio Code ก็ โดยใช้ PlatformIO ในการทำงานเกี่ยวกับพวก Arduino นะครับ ก็ ปกติเนี่ยตัว ตัว VS Code เนี่ยมันก็จะเป็น Editor ตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับแก้ไข edit หรือเขียนโปรแกรมภาษาอื่นๆ ก็ได้ แล้วก็มันจะมีตรงนี้เรียกว่า extension มัน extension มันเนี่ยเราสามารถจะ install โปรแกรมนู่นนี่นั่นได้ตรงรูปที่มันเป็นสี่เหลี่ยม สามสี่ อันนี้ นะครับ คราวนี้สมมติว่าเราจะ install PlatformIO แล้วก็พิมพ์ PlatformIO อ่ามันจะเป็นรูปน่าจะเป็นเหมือนมดเนี่ยแหละครับ เครื่องเนี้ย เราก็ถ้าใครยังไม่ได้ลง install เนี่ยมันก็จะมีปุ่มให้ install คล้ายๆตัวนี้ อ่า นี้อ่า หรือเราจะเขียนภาษา Python นะครับ เราก็สามารถที่จะ install ตัว Python ต่างๆ ได้พวกแพ็กเกจมันอะไรมันพวกนี้เราก็สามารถที่จะ เขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python แล้วก็ compile ได้ในนี้เลย ซึ่งสะดวก คราวนี้เราจะมาโฟกัสในส่วนของ Arduino ของเรานะครับ ก็เมื่อเรา install ตัว PlatformIO แล้วเนี่ย มันก็จะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมา น่าจะเป็นคล้ายๆหน้ามดหน่อย เป็นมนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปตัว Arduino IDE ที่เราเคยทำงานกันนะครับ ก็ของผมเนี่ยน่าจะเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดแปด ซึ่งปัจจุบันน่าจะเป็นสองหน่อยๆแล้วเวอร์ชันสองกว่าๆแล้ว ก็ ข้อดีข้อเสียที่ทำไมเราถึงควรจะเปลี่ยนมาใช้ PlatformIO ในการเขียนโปรแกรม Arduino ก็คือ หนึ่ง ก็คือ ตัวเนี้ย สมมุติว่าเรามีโปรแกรมที่เราเคยเขียนไว้นะครับ ขอ Open มาอย่างนี้ มันก็จะมีโปรแกรมที่เราเขียนไว้ คราวนี้ จะยกตัวอย่างให้ดูว่า เวลาเราเราเราลืมอะไรบางอย่าง สมมุติเราลืมลืมปิด semicolon ไปหนึ่งตัวเนี่ยจะเห็นว่า เราก็ไม่รู้เลย เขียนโปรแกรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามัน error ก่อนหน้านี้และอะไรแล้ว จนกว่าเราจะทำการ compile หรือ verify ปุ่มนี้เครื่องหมายถูก ปุ๊บ มันก็ถึงจะไปฟ้องว่าเนี่ย ตรงเนี้ยมันมีโปรแกรมเรามี error นะ แล้วก็เห็นไหมว่ามัน มันจะบอกว่า http post หนึ่ง colon สิบแปด อะไรพวกเนี้ย no such file นี่ก็คือตัวเนี้ยเราไม่มีตัว library มันมา เราไม่มี library มันอยู่ใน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 เขาเรียกว่าในเครื่องของเรา เราก็ต้องทำการไปเอา e file ตรงเนี้ย install driver ตัว library มันมามาใส่ คราวนี้เราเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะไปใส่ในปกติมันก็จะเป็น อยู่ในได C Program File อะไรเงี้ย เอ็กซ์ แปดสิบหก หรืออะไรเงี้ยอยู่ใน Arduino แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อ library คราวนี้ จะยกตัวอย่างของ VS Code ให้ดู สมมติว่าผมเปิดโปรเจกต์ตัวโปรเจกต์ที่เคยทำมาแล้วกันเนาะ ลองดูสักตัวเป็นนี่ละกัน สมมติโปรเจกต์ตัวนี้ เป็น main โทษทีมันต้อง add folder to workspace ได้ดีได้ดี ที่เซน add เข้ามา ก็เดี๋ยวมันก็จะทำการ indexing แล้วก็ตัวเนี้ย มันก็จะทำการดึงพวก library พวกไฟล์พวกอะไรเข้ามา คราวนี้ในเนี้ยมันจะมันจะมันจะมีโฟลเดอร์ชื่อ main นะครับ คราวนี้สมมติว่า ผมผมผมลืม ลืมวงเล็บปีกกาไปอันหนึ่งแล้วกัน อ่า เห็นไหมจะเห็นว่าพอเราแค่ลืมแค่ตัวอักขระเดียวเนี่ย ปีกกาตรงนี้หายไปเนี่ยปุ๊บ มันจะฟ้องเลยว่าตรงเนี้ยมี error นะ error แถวๆนี้ เปิดเข้าไป ปุ๊บ พอเราคลิกพื้นที่ว่างๆสักทีนึงมันก็จะหาย error ให้เลย อ่า สมมติหรือว่าลืม semicolon บรรทัดนี้เข้าไป ปึ้ง อ่า มันก็จะฟ้องเลยว่าแถวๆเนี่ย if เนี่ยมีปัญหาแถวๆก่อนหน้านี้หรืออะไรเนี่ยบริเวณแถวๆนี้เราก็จะพอรู้เลยว่าโปรแกรมเรามีปัญหา แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีมีจะมีเส้นสีแดงๆอยู่หน่อยๆเห็นไหม ว่าสมมติว่าเราเราไปไปที่อื่นแล้ว จะเห็นว่ามันมีจุดสีแดงอยู่ไหม จุดสีแดงๆก็คือตรงเนี้ยมันจะมี error บริเวณแถวๆนี้ เราก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็กลับมาบริเวณนี้ได้เลย แล้วเราก็มาทำการแก้ไขได้ อพอเราพิมพ์ปุ๊บคลิกพื้นที่ว่างสักทีหนึ่งเดี๋ยวมันโปรแกรมมันก็ฉลาดพอที่จะแบบ คล้ายๆว่าเช็คเช็ค ไอตัวโปรแกรมเราว่ามันครบไหมอะไรไหม syntax มันถูกไหมอะไรไหมพวกนี้ ข้อดีข้อที่หนึ่งต่อไป โปรแกรม ถ้าเราใช้ยังยังใช้ Arduino I D E ก็คือเวลาเราไปที่ไหนเนี่ยเราก็ต้องกรอกทั้ง โฟลเดอร์ของ library ของเรา ไปด้วย แต่เวลาเราก๊อปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสมมติว่าเราเอาแค่ .ino มันไปแค่ไฟล์เดียวเนี่ย โปรแกรมของเราเนี่ย เวลาเราไป compile เครื่องอื่น หรือไปทำงานที่อื่น อะไรพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ก๊อป library มันไปด้วย หรือ library มันผิดเวอร์ชันโปรแกรมเราก็ error อีก แล้วเกิดสมมติว่าไป แบบลืมพอดีไม่มีอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะหา library ตรงนั้นมามามาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้ตัวตัว ตัว ไอตัวไอตัว VS Code เนี่ย เวลาเวลามันมันมัน compile หรือเราทำโปรเจกต์เนี่ย มันจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งคือ ที่ชื่อว่า จัดการให้พี่หน่อยนะ โอ้ อ่าฮะ มันจะมีไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ชื่อว่า platform io dot ini อืม เราก็มาดูที่โปรแกรมไอตัวไฟล์ไฟล์นี้ปุ๊บ คราวนี้มันก็จะมีตัว library ต่างๆที่เราเคย install ไว้ที่เราใช้งาน มันก็จะอยู่ในโปรเจกต์ของเราในโฟลเดอร์ของเรา เข้ามามันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์นี้ pio แล้วก็ library dependency อ่า ครับ ก็คือ อย่างตัวนี้โปรแกรมเนี้ยเราเราเรามีไฟล์ที่ชื่อว่า platform io dot ini อยู่ แล้วก็ library ที่ที่เคย install ไว้แล้วก็ก็มีมีตามนี้ จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันจะมีตัว assign แล้วก็มีเวอร์ชัน อยู่ด้วย ตอนตอนที่ทำโปรแกรมตัวนี้ก็คือ ทางเราใช้ E S P Software Serial เนี่ยเวอร์ชันหกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่ง นะครับ ใช้ Modbus นู่นนี่นั่น Arduino JSON เวอร์ชันหกจุดหนึ่ง เก้าจุดสี่ อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ เวลาเราไป compile อีกครั้งหรือเรา copy folder project เราไปเนี่ย มันก็จะไปทั้ง library เลยที่เราใช้ เพราะว่า library เนี้ยมันมันจะถูก include หรือดึงเข้ามาไว้ใน ในโฟลเดอร์ project เราแล้วจะเห็นว่า ตัวโปรเจกต์เราเนี่ย มันก็จะมี library อยู่ ในนี้ด้วยเลย มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ library dependency แล้วก็จะเป็นตัวชิปที่เราใช้ มันก็จะมี include เข้ามาในนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเนี่ย เราก๊อปมันไปด้วยเนี่ย ทั้งโฟลเดอร์โปรเจกต์เราที่ชื่อว่า โฟลเดอร์อ่านี้เป็นตัวอย่างของ STSense มันก็จะไปทั้งทั้งก้อนเราเลย หรือ เราอาจจะลบ library มันออก สมมุติเราลบ บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ไป นะครับ สมมติลบนะ ลบทิ้งนะ ในนี้ก็จะถูกหายไปด้วย จะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะดึงมาให้เอง เห็นไหม อ่าเนี่ย มันจะดึงมาให้ละ อ่ามันจะกลับมาแล้ว โฟลเดอร์เนี้ยมันก็จะกลับมา อ่าเพราะว่าเรา เรามีอยู่ในนี้ มันยังอยู่ในไฟล์ platform io dot ini อยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเรากด compile หรือ หรือทำการจะทำดาวน์โหลดลงตัวชิปอัปโหลดเนี่ย ในนี้มันจะใช้คำว่าอัปโหลดนะ คราวนี้ถ้าเราทำทำการ build เนี่ยหรือ compile เนี่ย มันก็จะดึง library ทั้งหมดพวกเนี้ย เข้ามาให้เราใหม่ เราอาจจะไปเผลอลบมันสมมติพี่ลบตรงนี้เลย remove delete เลยตึง อันอันนี้ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์เดียวกันกับในในโฟลเดอร์ตรงนี้ของเรานะ เนี่ยมันจะอยู่ในไดดีอะไรอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นโปรเจกต์เนี่ยตัวเนี้ยมันเปิดมาเนี่ยมันก็จะมี library ตัวนี้สมมติว่า move to recycle bin ไปเลย delete ปึ้งมันก็จะหายไป ในนี้ก็จะหายไป อ่ะมันก็จะดึงมาเข้าใหม่แหละ มันก็เป็นความสะดวกสบายที่ ที่ที่ละที่ที่โปรแกรม VS Code หรือว่าโครงสร้างของโปรแกรมนี้มันทำมาให้เราใช้งาน แล้วก็ ค่อนข้างดี แล้วก็มันก็มีหลาย ๆ ภาษาที่ใช้เป็นลักษณะของไฟล์ config ไฟล์อะไรพวกนี้ อืม นอกจากว่าเรามาคอมเมนต์ บรรทัดนี้มันออก บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ใช่ไหม สมมติเซฟนะ คราวนี้พี่ลองลบดู ปุ๊บ พอเราคอมเมนต์ปุ๊บ มัน compile แล้วมันก็มันก็เอาออกไปให้อัตโนมัติเลย หายไปแล้ว แค่คอมเมนต์ก็ไม่ต้องไปลบไม่อะไรเลย สมมุติว่า โปรแกรมเราก๊อปมาจากโปรแกรมเดิมแล้วมาแก้ชื่อไฟล์ชื่ออะไรนิดหน่อย แล้วคราวนี้อีโปรแกรมเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องใช้ library ตัวเนี้ย แต่ว่าเฮ้ยถ้าเราลบเนี่ยอนาคตเราก็ ต้องมาพิมพ์ใหม่อะไรใหม่ ไม่เป็นไร เราคอมเมนต์ไว้เฉยๆก็ได้ เอาไว้เอ้ยอนาคตเผื่อเรากลับมาใช้มันใหม่อะไรใหม่ แล้วก็มา uncomment มันออกปุ๊บ มันก็จะกลับมาให้เรา เดี๋ยวจะเห็นว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นมาในนี้ พอเราแก้ปุ๊บ อาจจะกด save ซึ่ง มันก็จะเช็คว่ามีความเปลี่ยนแปลงในนี้ไหม พอเรากด save ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะ compile มาให้แล้วมันจะดึงอันเนี้ยและมันจะดึงเวอร์ชันเดิมมาเสมอให้เรา บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดศูนย์ มาให้เราเสมอ ในนี้ เพราะฉะนั้น มันจะมีมันจะมีปัญหาเราอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ Arduino IDE ปุ๊บเนี่ย วันเนี้ยเราใช้ บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เวอร์ชันอาจจะ หนึ่งจุดสอง แล้วกันสมมุตินี่นะ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยสมมุติว่าเราไปดูในอย่างในเนี้ยมันจะมี เมนูที่ library นะเข้ามาที่เข้ามาที่ตัว มันจะมี พี ไอ โอ Home หรือว่าเข้ามาที่หน้าตัวหน้ามดเนี่ยแล้วมันจะมีชื่อว่า library ตรงเนี้ย เห็นไหมปุ๊บเนี่ยเราก็มาพิมพ์ บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แล้วเราก็ search จะเห็นว่าตัวเนี้ย มันมี ขอคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเนี่ยเราจะรู้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยนะมันเป็น มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ แล้วก็เนี่ยมันมันเคยมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ แล้วก็มาเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสามจุดศูนย์ เพราะฉะนั้นณวันนู้นเนี่ยสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เราอาจจะเคยใช้ library ตัว บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ เหมือนกัน แต่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสอง ปรากฏว่า เราก็ไม่ได้ก๊อปมาจากเครื่องเดิมเครื่องเก่าเราพังหรืออะไรไป แล้วเรามาทำงานใหม่มาเจอ บี เอช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ใหม่เนี่ย แล้วเราแล้วเรามามาใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดสาม สมมติเราโปรแกรมเราเคยใช้ หนึ่งจุดสอง มาก่อน แล้วเรามา compile มันอาจจะ error ก็ได้ เพราะบาง library มันก็จะมีบอกว่าแต่ละเวอร์ชันเนี่ย มันจะมี more info ตรงนี้เนาะแต่ละเวอร์ชันของมันเนี่ยเอ่อโทษช่วย change log change log ก็คือมันจะบอกว่าไอเวอร์ชันหนึ่งจุดสาม เนี่ยมันเปลี่ยนอะไรมันอัปเดต minimum M T R E G value อะไรของเนี่ยอ่าเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น library ชื่อเดิม แต่คนคนละเวอร์ชันอาจจะ compile ไม่ผ่านก็ได้อาจจะมี error ในโปรแกรมเราก็ได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าถ้าเราใช้ PlatformIO เนี่ย มันจะมีไฟล์นี้เลยว่า ฉันจะใช้ บี เอส หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดศูนย์นะ พอถึงเวลาเรา compile ปุ๊บ มันก็จะดึงเวอร์ชันนี้มาให้เราอัตโนมัติอ่าสมมติตัวไหนที่มันน่าจะ Adafruit S S D ใช่ไหม พี่ใช้ สองจุดห้าจุดเจ็ด อยู่ปุ๊บ ลองดูว่าปัจจุบันมันเป็นเวอร์ชันอะไรอ่าเป็น สองจุดห้าจุดเจ็ด ก็คือล่าสุดแหละ เอ็ม ซี พี เหรอ พี เอ็ม Serial มีไหม พี เอ็ม Serial ปัจจุบัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ ซึ่งพี่ก็เวอร์ชันใหม่อยู่เหมือนกันเลย
ถ้าเราแบบจะเปลี่ยนเวอร์ชันแล้วไม่ได้ add library ใหม่แต่ว่าพิมพ์เลขอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนให้ไหม
เปลี่ยนครับ สมมุติว่าพี่เดี๋ยวลองดู พี เอ็ม Serial มันมี หนึ่งจุดสอง ปัจจุบันใช่ไหมอ่ามันมีเวอร์ชันไหนอยู่บ้างอ่ะจาก หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มาเป็น หนึ่งจุดสองจุดศูนย์ สมมุติพี่แกล้งแกล้งดูให้แล้วกันว่าพี่เอาเป็น หนึ่งจุดสาม แล้วกันอ่าสมมติเราบอกว่าฉันจะใช้ หนึ่งจุดสาม ปึ้งกดเซฟอ่ามันจะบอกว่ามันจะ remove ไอ้ หนึ่งจุดสอง ออก แล้วมันก็จะบอกว่าไม่เจอหรือว่า could not find package มันไม่เจอแพ็กเกจนี้ หนึ่งจุดสามศูนย์ อ่าซึ่งในนี้มันเอาออกไปแล้วให้ให้อะไรยังตัว พี เอ็ม Serial ใช่ไหมมันก็น่าจะเอาออกไปให้ละอ่าเราก็ต้องใช้เวอร์ชันให้มันถูกคือเราก็พิมพ์เลขมั่วไม่ได้เหมือนกันเราเราต้องมาดูในนี้ว่าว่ามันมีเวอร์ชันอะไรอยู่อยู่บ้างคราวนี้พอมัน หนึ่งจุดสอง ปุ๊บเราเซฟปุ๊บมันก็เริ่มดึงโฟลเดอร์มาให้เรา P M serial นี่มันอยู่ในชื่อของอะไรไม่รู้อ่าอยู่นี่ P M serial ก็มาให้แล้วอ่าฮะก็อันนี้เป็นเรื่องของไฟล์ config ชื่อว่า platform io dot ini แล้วก็เรื่องของอตัวเขาเรียกว่า library ในการที่จะดึงเข้ามา คราวนี้เวลาเราจะ add library เข้ามาในโปรเจกต์เราทำยังไงนะครับ ก็คือมาที่ปกติเราจะมันจะมีตรงนี้มันจะคือไฟล์ Explorer ของเราก็คือ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพวกไฟล์ที่เราทำโปรเจกต์งานของเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น drop down ได้ยืดได้หดได้อะไรได้นะครับ ปกติโฟลเดอร์เราเนี่ยไอไฟล์ที่เป็นเป็นโปรแกรมของเรา มันจะชื่อ main dot cpp จากเดิมเนี่ยมันเป็นไฟล์ชื่อ ชื่อตัวนี้ .ino เนาะมันก็จะเป็น .cpp cpp ก็คือ C plus แล้วเราก็มาเขียนโปรแกรมในนี้ ซึ่งจะเห็นว่าการเขียนเนี่ยก็จะคล้ายๆลักษณะเดิมเลย ตัว syntax ตัวอะไรของมันเนี่ยก็ define ได้อะไรได้ define ขาสวิตช์นู่นนี่นั่น แล้วก็มันจะมีในส่วนของ setup ใน setup เนี่ยมันก็ตั้งต้องตั้ง pin mode เหมือนกัน ว่าจะเอา pin ไหนเป็น input เป็น output แบบนี้ input pull up ไหมอะไรไหมก็เขียนลักษณะเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะก็จะมีฟังก์ชัน setup เหมือนกันหลักๆของโปรแกรมโปรเจกต์เราก็คือมี setup แล้วก็มี loop ทุกทุกทุกโปรแกรมเราก็จะมีพวกนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันย่อยๆไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันก็จะมีฟังก์ชัน setup แล้วก็จะมีไอตัวเรียกว่าเป็นฟังก์ชัน loop อ่าในนี้ก็จะมี loop เหมือนกัน เพราะฉะนั้นลักษณะเดิมทุกอย่างเลยอ่าโอเค ก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเราก็จะมาเจาะรายละเอียดในการ programming แล้วก็ syntax มันอีกรอบหนึ่งเนาะ